ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมื่อนี้ออกมาย่างไกลเติบอยู่นะคะ คืออยากจะได้ แบบ ความสบายใจในนกน้อยเนาะค่ะ มา มาเบิ่งกันอากาศตอนเย็นๆนะคะ มาเดินเล่นเนาะ เอาธรรมชาติมาฝากกัน ทุกคนคะ สุดยอดเลยตอนนี้นะคะ มาย่างนะคะทุกคน พี่น้องขอมีคำถามผู้ใดรู้จักว่าเห็ดอีหยังมันคือเห็ดอีหยังจ้ะ ให้เบิ่งนะคะ เขาสิออกเป็นหมู่ใหญ่เด้อเจ้า เป็นคือจั่ง สิว่า คล้ายๆเห็ดอันก็ คล้ายๆเห็ดปวกก็คล้ายๆนะคะ เขาสิเป็นขาจั่งซี้เลยหมู่เจ้าคือกันกับเห็ดขอนนี่เลย โอ้ย ข้อยก็ ลืมเอาขึ้นให้เบิ่งนะคะ คล้ายๆเลยนะคะนี่เขาเอิ้นเห็ดอีหยังผู้ใดรู้จักบอกข้อยแหน่เด้อ เนี่ย บ่แน่ใจนะคะว่าเขาคือเห็ดอะไรนะคะ ดูดูนะคะ ข้างหลังเขาเป็นเห็ดอย่างนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่ากินได้หรือเปล่า ข่อยก็ย้านข่อยตรอยคือกันนะคะแต่ว่า มีเอ่อพวกหนอนจอพวก หอยทากจอนะคะเขาจะออกเป็นหมู่ใหญ่เลยเด้อหมู่เจ้า แม่นเบิดเลยนะคะ ดอกเบ้อเร่อเบ้อเร่เลย อันพวกที่มันขึ้นมา นี่คือแหล่งกำเนิดของเสียงลำธารนะคะ ทุกคน มาหอดถึงแล้วนะคะ เขาก็ย่างวนไป เพราะว่าช่วงซัมเมอร์มุยบ่ได้มาเลย เป็นครั้งแรกที่แฟนบอกว่า เฮ้ย เราต้องออกไปเดินกันแล้วนะเธอ นี่นะคะ เขาก็สิมีป้ายบอกเขียนรายละเอียดไว้เนาะค่ะ เราสามารถพบสัตว์ชนิดใดได้บ้างนะคะ เบิ่งนี่ค่ะ แม่นเบิดเลย ฟังแต่เสียงเอาเลยค่ะ แต่ว่ามุยหาตัวบ่ทันได้พ้อนะคะ เดี๋ยวต้องตามหาตัวเขาด้วย นี่คือรายละเอียดนะคะ ในการที่เราสามารถพบเห็นสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือสัตว์สงวนนั่นเองเนาะ อยู่แถว อยู่แถบนี้นะคะ เริ่มเห็นแล้วมาเจ้าเอ้ยกำลังหาเหยื่อนะคะทางนี้เนาะ ถ้าจะเป็นจำพวกนกหรือจำพวกกันสัตว์ที่เขาดูแลไว้ ค่อนข้างที่จะหาเบิ่งยากนะคะ เดี๋ยวหมู่สิค่อยๆแพล่นๆไปเพราะว่า มีอีกหนึ่งตัวนะอยู่ในกอหญ้า แต่นางไม่ปรากฏตัวนั่นเอง เห็นบ่คะ นั่นล่ะค่ะ เราต้องเงียบที่สุดเท่าที่เราสิเงียบได้นะคะ เขาอยู่สองตัว เขาไม่ได้อยู่ตัวเดียว ทุกคน ต้องเร่งดีๆ แล้วก็มุยนิ่งนะคะ เวลามุยถ่าย ขอโทษขออภัยที่ผ่อนเสียงลงเจ้าของนะทีเนี้ยถ้าเราอยากจะเห็นสิ่งแบบนี้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆแฝงตัวไปนำเขานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สิบ่เห็นเขาเนาะค่ะทุกคนอาจสิได้ยินเสียงหลายชนิดนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน มุยกะค่อยๆได้เว้าเอาเนาะ ถ้าผู้ใดได้ยินจั่งใดกะ ตามนั้นเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเฮามาส่องสัตว์นะคะ เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาจริงๆ แล้วทีนี้การอยู่อาศัยของเขาหวาดระแวงไปทุกอย่างนะคะ เราต้องใช้เสียงที่นิ่มนวลที่สุดเท่าที่จะนิ่มนวลได้ ถ้าอยากจะส่องเขาเนาะค่ะ เป็นจั่งซี้แล้วมันเจ้า เห็นบ่คะ มือก็ค่อยๆซูมไปนะคะ สีอาจจะบ่ค่อยเห็นเพราะปานใด เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาตอนแลงๆค่อยๆบ่ายเข้าแล้วนะคะทุกคน บ่ายแลงๆนะคะ เดินมาได้สักพักแล้วนะทุกคน ตอนนี้กลับมาพ้อกันกับ เขาเรียกว่าปลา ปลาแพนะคะ ปลาลูกแพร ไม่ใช่ลูกแพรไหมไทยนะคะทุกคน มันว่าแม่นลูกแพรนี่ปลาแอปเปิลทุกคนคะ ปลาแอปเปิลนะคะ เปลี่ยนสีแล้วทุกคนเอ้ยถ้ามาช่วงซัมเมอร์จะดีกว่านี้อีก โอ้โห เสียดายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ใช้ระยะทางในการเดินเยอะมาก สุดยอด
หลังจากนี้ก็คือการเดินทางกลับบ้านนะคะทุกคน นี่แหละคือการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เดินชมวิวเนาะ มื้อนี้มาย่างเต็มๆค่ะมื้อนี้เนาะ แล้วไว้พ้อกันใหม่เด้อจ้ะทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย